มาดูกันเชื่อมฝาท้ายกันหน่อยครับพี่น้องครับ ช่างฝีมือจัดจ้านเลยนะครับพี่น้องครับ เกล็ดปลาเกล็ดงูเกล็ดอะไรไม่รู้นะครับดูเองครับน้องครับนี่ฮะ เชื่อมแบบนี้บอกเลยทนทานแน่นอนครับน้องครับ เชื่อมโอ้โหช่างฝีมือจัดจ้านเลยนะครับน้องครับโอ้โหดูครับ ลากยาวๆกันเลยนะครับโอ้โห สุดจัดเลยนะครับพี่น้องครับ แถวบ้านผมนี่หาตัวยากเลยนะครับช่างเชื่อมแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ดูเองนะครับ ฝีมือไม่ฝีมือนะครับพี่น้องครับ เชื่อมฝาท้ายนะครับพี่น้องครับ ไอ้หลงนะครับพี่น้องครับ ต้องทำให้แน่นหนานะครับให้ให้แข็งแรงหน่อยนะครับเชื่อมแบบนี้นะครับ เวลาเราดันเราอะไรจะได้ไม่ยุบนะฮะ หรือว่ายุบก็นิดๆหน่อยๆนะฮะนี่ฮะ โอ้โหฝีมือจัดจ้านแล้วครับหมดไปหนึ่งเส้นแล้วครับดูครับนะครับโอ้โห เกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะครับดูฮะโอ้โห นี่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  นี่นี่ ดูฮะดูฮะโอ้โหพี่น้องครับ ดูฮะโอ้โหสุดจัดนะฮะ อ่า มาดูต่อนะครับว่า เส้นนี้จะไปสักกี่เล่มนะครับดูฮะ แกไม่พักเลยนะครับนี่ฮะช่างเชื่อมเนี่ย ถ้าเราไม่พักนี่จะได้โอ้โหสวยจัดเลยนะครับเราเชื่อมนะ มันจะได้ไม่ขาดนะ มันจะมีความคงทนสูงเลยนะครับพี่น้องครับ ดูฮะ สวยจัดจ้านเลยนะครับ เชื่อมแบบนี้บอกเลยนะครับใช้ชั่วลูกชั่วหลานแน่นอนครับน้องครับ เราจะเชื่อมแบบนี้ทั้งหมดทั้งฝาท้ายหมดเลยนะพี่น้องเพื่อความคงทนนะครับพี่น้องครับ นี่ฮะดูฮะโอ้โห เล่มเดียวไม่พักเลยนะครับดูครับพี่น้องครับฝีมือจัดเลยครับโอ้โหมือนิ่งมากเลยนะครับ แถวบ้านนี่หาตัวเปรียบยากเลยนะครับหรือเปล่านะครับนี่ฮะ จังครับดูครับ ผมก็แปลกนะครับ แกไม่ใช้ แว่นตาดำอะไรเลยนะครับแหมใช้แว่นสายตาลูกเดียวเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ ดูครับ สามเล่มแน่จบไหมครับดูฮะ นี่ นี่ฮะสุดจัดเลยครับนะครับอีกเล่มเดียวฮะดูฮะว่าเล่มนี้จะสุดไหม นี่นะครับดูนะครับโอ้โห แกไม่ได้ใช้ ไม่ใช้แว่นตาดำเลยนะครับ เอ้พี่ทำไมไม่ใส่แว่นตาดำอ่ะ ฮะ
ไม่เคย
ชินใช่ไหม
เพราะสายตาเราสู้กับแสงได้
อ๋อสายตาสู้กับแสงได้นะครับจริงเลยนะครับน้องครับไม่ได้ใส่แว่นตาดำเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดจัดเลยครับ แกบอกว่าสายตาแกดีมากนะครับต้องใส่แว่นนะครับแต่ไม่ใช่แว่นตาดำนะครับเป็นแว่นสายตานะครับดูครับน้องครับ แต่ผมก็อยู่ใกล้ไม่ค่อยได้ผมกลัว สายตาผมไม่ค่อยดีนะครับน้องครับ
แกต่อเทรลเลอร์มาทั้งคันแกก็ไม่ได้ใช้
โอ้โหแกบอกว่าแกต่อเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ขึ้นรถนะครับแมคโครนะครับ
เทรลเลอร์ยาวสามเพลา
ต่อทั้งคันนะครับโอ้โหแกก็ไม่ได้ใช้แว่นสายตาตาดำเลยนะครับ แกใช้แต่แว่นสายตานะครับขาวโจโก้เลยนะครับ ผมก็แปลกครับ แกบอกว่าตาแกสู้ได้สบายมากนะครับ ก็อาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับพี่น้องครับ น้องก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าแกสายตาดีนะครับ นี่ฮะใส่แว่นตานะครับแว่นตาใสๆนะครับผมก็แปลกนะฮะ แกบอกว่าต่อให้เลิกทั้งคันนี่โอ้โหไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับน้องครับ นี่ครับเห็นไหมครับน้องครับ สุดจัดไหมครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆเลยนะครับ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวล่ำลาไปก่อนนะพี่น้องครับ ใครชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยนะครับไปแล้วครับน้องครับ สุดยอดสุดยอด เจ๋วเนาะบ่เจ็บตาเลย
บอก
ดู
เฉยๆ
เฉยๆเลยนะ
ไม่เคยเจ็บตาสักที
ตาเนี่ยบ่เจ็บเลยมั้ง
ไม่เคย
โอ้โหไม่เคยเลย สุดยอดสุดยอด